สุขใจเมื่อยามได้ยิน หมอลำคู่จิ้นโยกยาวเล่น กันเพลิดเพลินพาใจสุขสันต์พอให้ลืมวันที่โศกเศร้าโศกา เสียดาราสองคนไปยกยก ทำให้หัวอกโศกเศร้าแท้เนอ ขอบใจ ทั้งสองแก้วตา ขอบใจ ทั้งสองแก้วตา ที่ยังช่วยมากล่อมโลกาให้น่า อยู่ หมอลำคู่ ลำคู่น่าเอ็นดูสั่งลำมวนจังอยากชวนพี่น้อง มาจงเบิ่งตี ลำดีฟ้อนสวยดูสง่าดังสองแก้วตาเหินฟ้าโบยบิน เพลิดเพลินเมื่อยามได้ยิน เหมือนดังโผพินโบยบินบนเว ที ดีใจล้น ใจล้นทั้งสองคนเพื่อแผ่วัฒนธรรมแท้แท้รักษาไว้เพื่อไทย ไปไปจ้าไปฟังลำเบิ่งแน่มาสังลำมวนแท้ เทิงฟ้อนกะแห่งงามแล้วสิยามแล้วสิยามคือจังตัวฉันมีความสุขรายวัน ห่วมกันดอกเด้อจ้า